สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอา 2 สูตรเทียบชนหลัก 10 ล่างนะครับ มาปะกันนะครับในงวดนี้ ก็จะมีสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว 1 สูตรนะครับก็คือสูตรนี้ ของงวดที่แล้วสูตรนี้ลงเทียบชนไว้นะครับกับอีก 1 สูตรนะครับชนกันที่ เลข 1 เลข 4 เลข 0 นะครับแต่ผลรางวัลที่ออกนะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ ตัวที่เข้ามาก็คือเลข 3 นะครับ สูตรที่เอามาชนผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามาเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับ มาเป็นแนวทางต่อ สถิติของสูตรเข้ามาจากงวดที่ออก 21 นะครับ งวดแรกที่ลง 16 ตุลาคมนะครับ เข้ามาแล้วก็ 1 พฤศจิกายนสูตรนี้เข้ามาเป็นงวดที่ 2 งวดนี้งวดที่ 3 ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ก็มาพิจารณาดูนะครับว่า จะไปต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้ แล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับ มาเทียบชนให้จากงวดที่ออก 28 นะครับ สูตรใหม่ที่เอามาเทียบชน ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใด ๆ ทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับ งวดแรกนี้ชนกันที่เลข 1 กับเลข 2 นะครับผลรางวัลที่ออก 28 หลัก 10 ล่างนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข 2 ชนกัน 3 ตัว 589 นะครับ ออก 94 ชนกัน 3 ตัว 235 นะครับ ออก 37 ชนกัน 4 ตัว 4 5 7 8 กับรางวัลที่ออก 59 เลข 5 เข้ามา ชนกัน 790 นะครับ ออก 00 ชนกัน3 4 7ออก3 2นะครับ อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ ของงวดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่ เราคิดเราหวังหรือไม่นะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว เข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8งวด แต่ว่าที่ลงเห็นผลงานนี้คือ2งวดล่าสุดนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออก32หลัก10นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข3ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักพันนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักหน่วยล่าง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลักพันก็คือเลข6หน่วยล่างเลข2หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับหลักร้อยตัวทีหลักร้อยเลขท้ายนะครับครั้งที่1นะครับก็คือเลข0บวกกันแล้วได้8เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น1 4 7 0 16พย67นะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ81470นะครับ5ตัวก็เยอะนะครับแต่เราไม่เอาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาวัดดวงวัดใจไปกับตัวชนนะครับจะชนกันกี่ตัวงวดนี้ สูตรใหม่นะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก28นะครับงวดแรก4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10ได้เลข0เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ5ตัวเหมือนกัน กับผลรางวัลที่ออก28นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข2บวกกันแล้วได้15นะครับ5 6 7 8 9นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9บวกกันแล้วได้11 1 2 3 4 5นะครับออก37บวกกันแล้วได้4นะครับ4 5 6 7 8กับรางวัลที่ออก59 7 8 9 0 1นะครับกับรางวัลที่ออก00นะครับ เลข0เข้ามา 6บวก6เป็น 12 12บวก1เป็น 13นะครับได้เลข 3 3 4 5 6 7กับรางวัลที่ออก 3 2หลัก 10เลข 3อันนี้เป็น สถิตินะครับเป็นอดีตเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ เข้ามาก็ยังไม่ถือว่าเยอะนะครับ6งวดนะครับ ของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน1บวก1เป็น2 2บวก6เป็น8นะครับได้เลข8เพิ่มไปทีละ1แต้ม9 0 1 2 5ตัวนะครับ16พย67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับหลัก10ล่างสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10นะครับของ เลขท้ายครั้งที่1นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ ระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลข8มีเลข1เลข4เลข7ไม่มีมีเลข0นะครับ ชนกัน3ตัวนะครับ ชนกันที่ เรียงจากน้อยไปหามากก็จะเป็นเลข0นะครับ เลข1เลข8จะมีมาหรือไม่นะครับ16พย67นะครับ018นะครับจะมีมาหรือไม่ในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับเป็นสูตรหลัก10ล่าง ระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับเทียบชนกันอยู่3ตัวนะครับ ถ้าใครจะวัดดวงวัดใจไปกับสูตรเลือกคู่คี่ก็เลข1นะครับที่เป็นเลขคี่นะครับสูตรที่ลงแต่ว่างวดนี้ สูตรเลือกคู่คี่ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าใครได้ดูในคลิปก็คงจะ เข้าใจนะครับที่อธิบายนะครับเพราะว่างวดนี้ สูตรเลือกคู่คี่นะครับ สูตรที่ลงกับสูตรที่เหลือมัน ได้คนละอย่างกันนะครับสูตรที่ลงได้เลขคี่แต่สูตรที่เหลือได้เลขคู่นะครับเพราะว่าสูตรเลือกคู่คี่ทั้งหลัก10หลักหน่วยล่างมีอยู่ หลักละ3สูตรนะครับงวดที่แล้วนี่ไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับทั้งหลัก10หลักหน่วย แต่ว่างวดนี้ก็ สูตรที่ลง กับสูตรที่เหลือนะครับได้ไม่เหมือนกัน ก็เลย ต้องพิจารณานะครับตัวเด่นเอานะครับ เดี๋ยวในชุดสรุปภาพรวมของ สูตรก็จะมาพิจารณาจากตัวเด่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขคู่หรือว่าเลขคี่นะครับ เพราะว่าสูตรเลือกคู่คี่งวดนี้มัน ได้ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในภาพรวมนะครับ จุดนี้ก็ดูไปเป็นการบ้านก่อนนะครับหรือว่าใครชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู หรือใครดูแล้วไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบเลยก็ดูไปผ่านๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับก็ดูไปผ่านๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ